สวัสดีครับ ผมช่างคิงจากร้านกุญแจคีย์สี่นะครับผม วันนี้ก็ได้ออกมาบริการฉุกเฉินนะครับผมรถ Honda นะครับ City นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม รุ่น Smart Key นะครับ Smart Key หายหมดนะครับ ตอนนี้ช่างก็ได้ทำการโปรแกรมรหัสกุญแจเข้าไปใหม่นะครับผมและล้างรีเซ็ตนะครับ เพื่อที่ป้องกันไม่ให้รีโมทที่หายไปใช้งานได้นะครับผม นะครับดอกกุญแจช่างก็ทำการสลับฟันไปแล้วนะครับผมดอกที่หายไปก็ไม่สามารถมาไขจุดนี้ได้นะครับผม จะไขได้เฉพาะตัวใหม่ที่ช่างทำไปนะครับผมเราก็จะมาทำการ test สตาร์ทดูนะครับผม หลังจากที่เราได้โปรแกรมและรีเซ็ตรหัสกุญแจเข้าไปนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับผม ไม่มีไฟโชว์นะครับผม รถ Honda City Smart Key หายหมดนะครับผม ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม หก สี่ สี่ สาม เจ็ด นะครับผม ไม่ต้องลากรถไปไหนครับ เพียงท่านยกหูโทรศัพท์โทรมาปรึกษาช่างคิงได้ครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เรียกใช้บริการช่างคิงครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ